สวัสดีครับวันนี้เราขอนำเสนอคำคมจากปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ขงจื๊อ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาและข้อคิดในการดำเนินชีวิตขอให้ทุกท่านได้รับแรงบันดาลใจและข้อคิดดีๆจากคลิปนี้นะครับ 1. อย่าทำต่อผู้อื่นในสิ่งที่ท่านไม่อยากให้ผู้อื่นทำต่อท่าน 2. สุภาพชนพูดแต่ความสามัคคีเป็นหลักการไม่เข้ากับพวกสอพลอ 3. คนที่มีคุณธรรมจะไม่โดดเดี่ยวเพราะย่อมมีเพื่อนร่วมทาง 4. การพิจารณาตนเองวันละ3 ครั้ง คือหนทางของคนมีคุณธรรม 5. เลือกงานที่คุณรักแล้วชีวิตนี้คุณจะไม่ต้องทำงานเลยสักวัน 6. ความเงียบคือเพื่อนแท้ที่ไม่เคยทรยศ 7. การรู้จักถามคือปัญญาการรู้จักฟังคือความรู้การรู้จักทำคือความกล้าหาญ 8. ผู้ที่ไม่สามารถควบคุมความโกรธจะเป็นทาสของมัน 9. ความยุติธรรมคือ รากฐานความสงบสุข 10. การไม่รู้จักพอคือความยากจนที่แท้จริง 11. ผู้ที่ไม่สามารถให้อภัยผู้อื่นทำลายสะพานที่เขาเองต้องข้าม 12. ความเมตตาคือรากฐานของสังคมที่ดี 13. การฟังมากขึ้น พูดน้อยลง คือหนทางสู่ปัญญา 14. การวิพากษ์วิจารณ์ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเป็นหนทางสู่การปรับปรุงตนเอง 15. การเลือกใช้คนอย่างเหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญ 16. คนที่ไม่ดีส่วนมากจะกลับไปกลับมา โดยไม่พูดหลักการ 17. การเรียนรู้และการทบทวนอยู่เสมอไม่ใช่ความสุขหรือขงจื๊อ สื่อถึงความสำคัญของการเรียนรู้และการทบทวนความรู้ให้มั่นคงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 18. บุรุษที่ดีทำในสิ่งที่เป็นรากฐานเมื่อรากฐานตั้งมั่นหนทางก็จะตามมา 19. ผู้ที่รู้ไม่ได้ดีกว่าผู้ที่ชอบและผู้ที่ชอบก็ไม่ได้ดีกว่าผู้ที่รัก สอนให้รู้ว่าการทำสิ่งใดอย่างมีความรักและความสุขสำคัญกว่าการเพียงแค่รู้ 20. ในกลุ่มคน3คนย่อมมีครูของฉันอยู่ในนั้น สะท้อนถึงความคิดของขงจื๊อที่มองว่าทุกคนมีสิ่งที่จะสอนผู้อื่นได้แม้แต่คนธรรมดาก็สามารถเป็นครูได้ 21. ถ้าเดินทางไม่เหมือนกันก็ไม่สามารถร่วมมือกันได้ ข้อความนี้สื่อถึงการยอมรับในความแตกต่างและการเข้าใจว่าไม่ทุกรูปแบบ การทำงาน หรือแนวทางจะสามารถไปในทิศทางเดียวกันได้ 22. หากไม่ใช่เรื่องสุภาพอย่ามอง หากไม่ใช่เรื่องสุภาพอย่าฟัง หากไม่ใช่เรื่องสุภาพอย่าพูด หากไม่ใช่เรื่องสุภาพอย่าทำ แนวคิดนี้สอนให้เคารพในศีลธรรม และการกระทำที่ถูกต้องเพื่อหลีกเลี่ยงการทำสิ่งที่ไม่เหมาะสม 23 บุรุษที่ดีใช้การศึกษาในการพัฒนาตนเองและเพื่อนช่วยส่งเสริมคุณธรรม สอนให้การศึกษาและความสัมพันธ์ที่ดีเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาตัวเอง 24 การเรียนรู้โดยไม่คิดก็จะหลงทางการคิดโดยไม่เรียนรู้ก็จะเป็นอันตราย คำสอนนี้เตือนให้การเรียนรู้และการคิดควรดำเนินไปพร้อมกัน เพราะการเรียนรู้ที่ขาดการคิดอาจทำให้หลงทาง และการคิดโดยไม่เรียนรู้ก็จะทำให้เกิดอันตราย 25 ผู้ที่รู้จักผู้อื่นคือผู้ที่มีปัญญาแต่ผู้ที่รู้จักตนเองคือผู้ที่มีความสว่าง นี่คือคำสอนที่บอกให้รู้ว่าความเข้าใจตนเองเป็นความสำคัญที่เหนือกว่าการรู้จักผู้อื่น 26 บุรุษที่ดีใจเย็นและมั่นคง แต่บุรุษที่ต่ำต้อยจะเต็มไปด้วยความวิตกกังวล สื่อถึงการมีท่าทีที่มั่นคงและสงบในทุกสถานการณ์และการไม่หวั่นไหวในความยากลำบาก วันนี้เราได้เรียนรู้คำสอนอันล้ำค่าจากขงจื๊อปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ของจีน ที่เน้นการใช้ชีวิตด้วยคุณธรรม การพัฒนาตนเอง และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคมไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ควบคู่กับการคิด การรักษาความสุภาพการรู้จักตนเอง หรือการเลือกเส้นทางชีวิตที่เหมาะสมทุกคำคมล้วนมีความหมายลึกซึ้งที่ยังคงทันสมัย และใช้ได้ในชีวิตประจำวัน หากเรานำแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้จะช่วยให้เราก้าวไปสู่การเป็นคนที่มีปัญญาและจิตใจที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น ฝากกดติดตาม และแบ่งปันคำสอนดีๆนี้ให้กับคนรอบตัวเพื่อร่วมกันสร้างสังคมที่ดียิ่งขึ้นนะครับ